เราไปทำงานที่เดียวกัน บางทีเราก็ไปทำงานพร้อมกัน เธอกำลังจะทำให้ฉันดูแย่และดูเป็นคนพิการแล้ว <laughs> จะบอกเสมอว่าเราทำได้ แต่เขาบอกว่ารู้ว่าทำได้แต่อยากทำให้ เสื้อตัวไหนแพงๆของเราเลยเขาจะหยิบไปซักให้เราทันที ตั้งแต่มีความรักที่ดีจะพูดกับคนอื่นเสมอว่า ขอให้ทุกคนได้เจอความรักที่ดีจริงๆเหอะ มันมีผลต่อการใช้ชีวิตมากๆเลยอะตั้งแต่คบกันมายังไม่เคยทะเลาะกันเลยอะเขาอยากอยู่กับเราไปตลอดชีวิตก็ยินดีค่ะวาสนาเลดี้ปางที่มีโอบนิธิเหรอคะ
เขารีวิวว่าไงบ้างเพลงเนี้ย
เขา support สุดตัวอย่างนี้หรอ
ซัพพอร์ตหมดแหละอะไรก็อย่างเมื่อกี้เขาก็ให้กำลังใจเยอะหมายถึงว่าเขารู้ว่าบางตื่นเต้นมากๆเลยนะบางตื่นเต้นมากๆเวลาบางทำอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าบางมีแรงกดดันเยอะในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเขารู้แล้วเขาก็รับรู้มาตลอดว่าเวลาเราเจอดราม่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกแบบเสียใจมากๆแล้วเขาก็เลยเหมือนแบบพยายามลุ้นแล้วก็ให้กำลังใจอยู่เสมอแล้ววันนี้แบบ หนูก็ ดีใจที่มันเกิดขึ้น
การอยู่ค่ายเดียวกันมันเป็นความอุ่นใจหรืออะไรคะ
มันเป็นความอุ่นใจเหมือนกันนะเพราะว่าเราไปทำงานที่เดียวกัน บางทีเราก็ไปทำงานพร้อมกัน
feel นี้ ได้ feel นี้
แล้วพวกพี่จะอยู่ยังไง
เรา เขาไปนั่งดูเราซ้อมในห้องแบบอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคนในค่ายเขาว่ายังไงบ้างว่าเห็นแล้วแบบ
ก็ถ้าเห็นหนูก็ต้องถามว่าโอบไม่มาหรอ
อันนี้คือ
พี่จิ๊บ confirm เพลงคู่หรือยัง
การโปรโมทเพลงไม่ได้ขิงไม่ได้อะไรเนาะ
โปรโมทเพลงเศร้าด้วย จะฝากเพลงเขาด้วยกันเขาก็เพิ่งปล่อยไปเพลงเขาก็น่ารัก In Love
อย่างนี้ก็เพลงคู่ก็ได้ฟังแน่นอน
เดี๋ยวต้องลองถามพี่จี๊บแล้วก็พี่โน่ดูนะคะว่าสนใจไหมแต่อยากทำหมดอยู่แล้วจริงๆบางอยากทำงานกับเขาอีกเยอะมากๆค่ะ นอกจากคือทุกวันนี้เป็นได้แค่ที่ปรึกษา <laughs> เป็นได้แค่ที่ปรึกษาเราก็ไม่รู้ด้วยว่าความเห็นเรามันถูกต้องมากน้อยแค่ไหนแต่เราก็พูดด้วยความจริงใจไปทั้งหมดเลย
แต่ว่ามีโอกาสเป็นไปได้ที่ในอนาคต ออก
นี่ไงเดี๋ยวเขียนหัวข่าวให้เลย
เออ
ว่า
ฟัง
จี๊บ Love is เล็งเขียนเพลงคู่ให้โอบปาง
ฟาดหัวเข้ามาว่ะ
โอเคนะ
ก็คือมันมีคนเป่าผมให้แล้วว่าไม่ต้องแล้ว
พี่จี๊บตลกมากเลยอ่ะ
บอกพี่จิ๊บหรือยัง ว่าแบบ
คือพี่จี๊บรับรู้หมดทุกอย่างแต่ว่าสุดท้ายพี่จี๊บเป็นผู้บริหารที่ชิลมากๆก็คือต้องอยู่ที่โอกาสต่างๆด้วยค่ะ
เอออ่ะกับ
ถ้าเป็นเพลงคู่เรามองว่าแบบเนื้อหาเราจะหยิบแบบไหนมาเล่า นั่นก็เป็นแบบ
<laughs> ก็ต้อง in love สิคะ
พวกเราอยู่กันไม่ได้
ว่า
มาแล้ว
อยู่ชั้น5ด้วยสิ
ก็ต้อง in love อยู่แล้ว เป็นเรียกว่าอันนี้เป็นตัวแทนแบบอยากให้คนรักตัวเองอันนั้นก็คืออยากให้คนรักแฟนค่ะ
รักแฟนเหมือนที่เรารักแฟน
รักแฟนเหมือนที่แฟนรักเราแล้วเราก็รักแฟนเรา
ใช่
ก็จะเป็นเพลงรักที่แบบว่าฟังไปแล้วก็แบบไอ้นี่ไปใช่ไหมเปิดไป
อ่ะเดี๋ยวทำเดี๋ยวทำเดี๋ยวทำ
ถามถึงมีมพี่จิ๊บ
<laughs> ตลกจริงๆนะ คือตั้งแต่เรื่องไอ้ที่เป่าผมแล้วเป็นมีมแล้วอะหมายถึงว่าที่บอกว่า คือหนูไม่ได้จะอวดจริงๆ แต่ว่าหนูพูดแบบธรรมชาติว่า คือไม่อยากไปออกกำลังกาย เพราะว่าเรามีผมอันหนานุ่ม
อ่า
แต่เขาก็บอกว่าเขาจะช่วยเป่าให้เอง ซึ่งมันแค่เล่าเรื่องจริงเฉยๆอะ <laughs> ซึ่งเขาพูดอย่างไรกับเราจริงๆแล้วปังก็พูดออกไปแล้วกลายเป็นว่าทุกคนรู้สึกว่า โอ้โหอวดมากเลย <laughs> ตั้งใจจะอวดผมค่ะ ไม่ได้อวดแฟน
ไม่เพราะว่าแบบทุกคนเขาก็แซวไง
ใช่ แต่ว่ามันก็คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนั่นแหละ <laughs> เอาอวดอีก
กว่าเดิม
คนรอบข้างเขามีแบบคนบอกไหมว่าโอ๊ยแบบหวานเวอร์มันอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีเซลล์อยู่ตลอด แต่เรารู้สึกว่าเราทำแล้วเราก็ทำอยู่แล้วอะไรเงี้ย เราก็เลยไม่ได้เขินมากอะไรเงี้ย
นอกจากเรื่องผมแล้วเขาดูแลเรื่องอะไรอีก
ก็คงดูแลเรื่องชีวิตอะไรเงี้ย คือปางเป็นคนแบบ ไม่ค่อยมีระเบียบในชีวิต แต่เขาจะระเบียบจัดมากๆกว่าปางมากๆเลยค่ะ
เพราะว่าอยากให้อวดอีกอ่ะมีเรื่องไหนอวดอีก
มีเรื่องไหนที่แบบอยากอวดอยาก represent ให้ทุกคนฟัง
เล่าสิ เล่า
เขาจัดกระเป๋าเดินทางให้หนูด้วย
อยู่ไม่ได้แล้ว
อยู่ยังไงฝั่งนั้นอยู่ยังไง
ยังไงดีอ่ะ ยังไงดีล่ะเราอ่ะยังไงดีอ่ะ
ยังไงอ่ะเขาเลือกเสื้อผ้าใส่ให้เลยเหรอว่าจะใส่อะไรยังไงวันไหน
ไม่คือเรามีปัญหากับการไปได้แต่กลับไม่ค่อยได้ ใช่ของมันเยอะ เขาก็เลยบอกมานี่เดี๋ยวฉันทำให้เองเขาก็ม้วนม้วนม้วน จัดดีกว่าบางจัดมาอีกอะ
แล้วตอนนั้นเราทำอะไรอยู่
คือเราก็ปล่อยเขาจัดไป
ไม่แต่บางจะบอกว่าฉันก็จะพูดกับเขาว่าเธอตลอดชีวิตมาฉันทำเองได้หมดเลยนะ เธอกำลังจะทำให้ฉันดูแย่และดูเป็นคนพิการแล้ว
อีกนิดเดียวคนพิการแล้วอ่ะ
ใช่คือแบบจะบอกเสมอว่าเราทำได้แต่เขาบอกว่ารู้ว่าทำได้แต่อยากทำให้
เฮ้ยเขาแบบ
พอแล้ว
feel พ่อบ้านมากเลยอ่ะพาน
ก็จริงเขาแบบซักผ้าด้วยอ่ะเออ
นะคะ
ซักผ้าด้วยถ้าเสื้อตัวไหนแพงๆของเราเลอะเขาจะหยิบไปซักให้เราทันที
ว่า
เราพอไหม เราไม่ไหวแล้ว
อยู่ยังไง
อยากได้
พอเถอะ
เราไม่ไหวแล้วพอเขาทำแบบนี้ให้เรารู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีใจอย่างที่หนูบอกเสมอเป็นหลังๆมาเนี่ยตั้งแต่มีความรักที่ดีอะจะพูดกับคนอื่นเสมอว่า ขอให้ทุกคนได้เจอความรักที่ดีจริงๆเหอะอยากให้รู้ว่ามันเป็นยังไงมันมีความสุขแล้วมันก็ มันมีผลต่อการใช้ชีวิตมากๆเลยอ่ะเอออยากให้ทุกคนได้เจอความรักที่ดีแค่นี้แหละ
ลิสต์หน้าที่พ่อบ้านให้หน่อยได้ไหมว่าเขาทำอะไรให้บ้างล้างจานอย่างนี้มีไหม
<laughs> เขาทำได้หมดล้างจานเขาก็ทำได้ล้างจานก็เคยมาล้างแล้วที่บ้าน <laughs>
เอออ่ะจัดกระเป๋า อาจารย์กระเป๋า ซักผ้าล้างจาน
เป่าผมให้เราเป่าผมให้คุณแม่
เป่าโ
<laughs> เป่าผมให้หมายถึงว่า
ทำกับข้าวไหม
แต่ข้าวนี่ยังไม่เห็น
เออ
ยังไม่เห็นอาจจะทำไม่ได้ละเปล่าเดี๋ยวรอชม
ถือว่าต้องเป็นหน้าที่เรา
ทำอาจจะไม่ได้เหมือนกัน <laughs> เราเป็นสาว working woman แล้วเนาะ เออค่ะประมาณนั้น
เออ
ดูแลเรา
ใช่แต่มันก็เป็นความสุขของเขาจริงๆบางทีเราพยายามจะบอกว่าจริงๆตั้งแต่เกิดมาอายุ34แล้วทำเองมาตลอดเลยนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ต่อให้เรามีแฟนเรารู้สึกว่าเราเป็นคนชอบทำอะไรเองอะไรเงี้ยแต่ว่ามีเนี่ยแหละมีคนนี้เนี่ยแหละพยายามแย่งทำทุกอย่างเลย
อยากรักษาไว้ตลอดชีวิตเลยครับ
ก็ถ้าเขาอยากอยู่กับเราไปตลอดชีวิตก็ยินดีค่ะ
เรียกว่าเป็นวาสนาเราได้ไหมวาสนาปางเลดี้ปาง
วาสนาเลดี้ปาง
วาสนาที่ปาง
วาสนาเลดี้ปางที่มีโอบนิธิเหรอคะ
เออ
พอยังอ่ะ ไปไปไป
วาสนาเอง
ไปไปกินกินไปปาร์ตี้ไปไปไป
แล้วก็ตอบเอง
เราก็ให้เขาเป็นที่สุดของใจเหมือนกันนะตอนนี้ใช่ไหม
ก็เป็นที่สุดของใจหนู
ได้มี เคยบอกแบบนี้กับเขาเลยไหมแบบบอกแบบด้วย
ไม่หนูต่อเขาทุกวันเลย คิดถึงฉันไหมรักฉันไหมฉันสวยไหมถามทุกวัน เรื่องจริง <laughs> เรื่องจริงไม่ใช่มาถามเขาดิ
มีรสชาติอื่นบ้างไหมมันมีหวานอย่างเดียวเลยชีวิตคู่เราอ่ะ
ตั้งแต่คบกันมายังไม่เคยทะเลาะกันเลยอ่ะตลกมาก
เอาดี
กี่ปีแล้วกี่ปีแล้วพี่ปา
ประมาณปีนิดๆค่ะ
หรือว่าพอจะทะเลาะปุ๊บแล้วเราก็ถอยก่อน
มัน turn เขาก็จะมีความ turn หรือบางทีเราก็รู้สึกว่าเราอยากเก็บการทะเลาะกันครั้งแรกของคู่เราไว้เรื่องอื่นอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งตอนนี้ปีกว่ายังไม่มีการทะเลาะเกิดขึ้นเลย
ยังไม่ มีเลยค่ะ
ว่าเรื่องไหนที่จะทำให้เราทะเลาะกันได้ ประเดิมเรื่องแรก
ประเดิมเรื่องแรกเหรอคะ เขาอาจจะทนหนูไม่ไหวเนี่ยแหละค่ะ
ทนไม่ไหวยังไงเขาทนได้ทุกอย่าง
<laughs> เออไม่แน่ไงพอผ่านไปปีกว่าอาจจะมีจุดที่อยู่จนกว่าจะทนไม่ไหวแล้วเหมือนกันเพลงนี้อาจจะใช้ได้กับเขานะคะ
ตามเพลง
ต้องรอติดตามค่ะ
เอออาจจะเป็นเขาที่ถูน้ำแข็ง
อาจจะเป็นเขาที่ถือน้ำแข็งแล้วปาทิ้ง